ในความไม่มีในเบญจขันธ์ ให้พิจารณาขันธ์ห้าว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ สิ่งทั้งห้ารายการนี้มันไม่มีอะไรเหลือ ท่านฟังแล้วก็คิด คิดว่าคนและสัตว์ที่เกิดมาในโลกนี้ที่เขาไม่ตายมีไหม ที่ตายแล้วมีอะไรมันเหลือบ้าง <coughs> มันไม่มีอะไรจะเหลือ ถ้าเราจะบอกว่ากระดูกที่เขาเผาแล้วเขามาเก็บไว้มันก็ไม่ช้ามันก็หมด ถ้าเรายังถือว่าขันธ์ห้าเป็นเราเป็นของเราอยู่ก็ชื่อว่าเราหลงมากเกินไป <coughs> นี่ผมก็ย้ายนิดนะเพราะว่าเมื่อคืนนี้อ่านของท่านตรงไปตรงมา จำไว้ดีว่าขันธ์ห้านี้ท่านบอกว่าไม่มีอะไรเหลือ และทุกสิ่งทั้งหมด ในโลกมันก็ไม่มีอะไรเหลือเหมือนกัน ให้มีความรู้สึกว่าขันธ์ห้าของเราก็ดี ขันธ์ห้าคือร่างกายของบุคคลอื่นก็ดี ขันธ์ห้าคือร่างกายของสัตว์ก็ดี และสรรพวัตถุทั้งหมดก็ดีไม่มีอะไรเหลือให้รักษาอารมณ์นี้ให้เป็นเอกคตารมณ์ คำว่าเป็นเอกคตารมณ์คือให้อารมณ์มันทรงอยู่อย่างนั้นทุกลมให้ใจเข้าออก จนกระทั่งจิตไม่ติดอยู่ในอะไรทั้งหมด เห็นอะไรเข้าตึกสร้างใหม่ก็คิดว่าไม่ช้าก็เก่าเก่าก็พัง ก่อนหน้าที่เราจะมาสร้างกันเวลานี้เขาสร้างกันมาก่อนมากมาย ดูตัวอย่าง วิหารต่างๆเช่นอะไร ที่เขาพระวิหารเป็นต้นหรือว่าที่อาการก่อสร้างสมัยโบราณที่สร้างด้วยศิลาแลงเสาใหญ่ๆกำแพงหนาๆเวลานี้ก็ผุก็พังไปตามๆกัน อาคารก่อสร้างในสมัยปัจจุบันไม่แข็งแรงเท่าเก่าไม่ช้ามันก็หมด และท่านที่ผู้ทำการสร้างผู้สั่งการสร้างต่างคนต่างก็ตายหมดไม่ใครเหลือไหม เป็นอันหาผู้เหลือไม่ได้แล้วทำไมจิตใจของเรายังจะไปนึกคิดว่าอะไรมันจะเหลืออีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งยังจะคิดว่าเราจะทรงตัวตลอดกาลตลอดสมัยมันก็ผิด จิตคิดตามท่านนะครับนี่วันนี้ผมก็ขยายความจริงซ้ำเมื่อคืนนี้ แล้วท่านก็สอนต่อไปว่าให้เพ่งอารมณ์ อันจะพึง บังเกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัส ว่าความรู้สึกอารมณ์ที่มีนึกถึงรูปรูปคนนั้นสวยรูปคนนี้ดีรูปนั้นงามรูปนั้น แข็งแรงนะ เสียงไพเราะเสนาะโสตกลิ่นหอมรสอร่อย สัมผัสเป็นที่ชื่นใจอารมณ์คุ้นคิดอยากจะได้ ท่านบอกให้เพ่งถึงสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ที่เกิดจากรูปและเสียงเป็นต้นทั้งหมดว่า รูปก็ดีเสียงก็ดีกลิ่นก็ดีรสก็ดีสัมผัสก็ดี ทั้งหมดนี้มีสภาพที่ไม่มี คือไม่ช้ามันก็สลายหมดไม่มีมีอะไรทรงตัว รูปเราต้องการรูปสวยๆเอาคนจะแต่งงานกันก็ต้องรักคนสวย นี่ก็ดูว่าสวยตลอดกาลไหมล่ะ